มาทุกคนวันนี้มีกุ้งดองน้ำปลาผมนะเนี่ยกุ้งดองน้ำปลาผมวันนี้ นี่นะ คำนี้ มอบ FC ทุกท่านนะ จ้วงจ้วงราดไป คำนี้มอบ FC ทุกท่านช่วยอีสาน พาจ้วง หนึ่ง สอง สาม ปัจจุบันนี้ก็งาบเต็มๆ หวานเจี๊ยบ